เริ่มฮ้อนแล้วจ้าใส่ลงไปเลยข่าตะไคร้หัวหอม มะขามเปียกใบหม่อนจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะน้ำฮ้อนแล้ว เสร็จแล้วเอาไก่เฮาลงไปเลยจ้าบ่เป็นหยังค่ะน้ำมันฮ้อนแล้วลงไปเลยจ้ะ ฟรุป ปิดฝานะคะปิดฝาไว้จ้า มันจะเป็นหม้อแรงดันสุญญากาศเลยค่ะ ดันโดย โครกค่ะโครกดันลงไป ไก่เขาจะได้เปื่อย นี่ค่ะ ไฟทานเต็มเตาแล้ว หา1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน โอเค ตำน้ำจิ้มล่อค่ะระหว่างนี้ เรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มเราเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ น้ำจิ้มรสแซ่บจ้ะ นี่พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูไก่กัน เบิ่งกันจ้าเป็นจังไดจ้า ว้าว ว้าวเดี๋ยวไปเอาใส่จานกันจ้า ตักใส่จานจ้า ว้าวมีทั้งตัวแบบนี้เลยนะ ดูสิ แบบนี้เลย น้ำซุปจ้ะน้ำซุปไปซดด้วยจะได้โล่งๆคอนะนี่ไปพร้อมเสิร์ฟ พร้อมแล้วจ้า นี่กินเลยลูก อู้ร้อน เอา เอาพ่อ ชิมดูชิมดูน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ดรสจัดจ้าน
ฮ้อนครับหัวหน้า
ข้าวเขาหน่อย พ่อกินได้ไหม ไม่ได้เอามา
ฮ้อนคักหัวหน้าเอ้ย
จ้ะ ลื่นลื่นหลุดหลุด อร่อยมากๆ
อะ